โอ้คันเร่งหนักจริงๆหนักจริงๆแต่ว่ามาผิดลาย มาผิดลายสะบัดซ้ายขวาไปเรื่อย โอ้ซุปเปอร์น็อตหรือเปล่า อืม โอ้ ว้า ใส่ท่าสูตรด้วย อ้าว เดือดจริงเดือดจริงจุดนี้เดือดจริงโอ้เก๋าได้ลูกเก๋า เลี้ยคัดเลี้ยงเลี้ยงครับแล้วก็ไปเลยตัดเนินหนี แต่ถ้ารถหยุดเมื่อไหร่มันลำบาก ไอ้ไอ้น็อตน้ำมาน้ำรั่วหรือเปล่าเช็คด้วยนะ โอ้ยมาอีกคันหนึ่งแล้ว โอ้โอ้โหโอ้โห เดือดจัดเดือดจัดตรงนี้ ลำดับออกตัวอยู่หนึ่งสามเจ็ดแล้วตอนนี้ฮะ ร้อยสามสิบเจ็ดคันร้อยเจ็ดสิบแปดคันนี้ล่าสุดมามือค่อนข้างตึงอยู่ โอ้ โห นี่มันลีลาสตาฟครับผม โอ้โหโดนตัดลายกัน นิดเดียว เอ้าเอ้าอาศัยต้นไม้ซะงั้นโอ้โอ้โหโอ้โห โอ้ยขวางลายแล้วข้างหลังต้องแก้แล้ว โอ้เสียสะดุดเลยข้างหลัง ฮาร์ดบอยบอกขอพักก่อน ขอทำคอนเทนต์แป๊บหนึ่ง เด็กน้อยตัวใหญ่ครับคนนี้ฮาร์ดบอยแน่นอนโอ้โหเสียงคันเร่งเล้าจัดจัดโอ้โหพี่จะไปปลูกข้าวโพดหรือเปล่าครับขุดซะลึกเลย ฮาร์ดบอยเขาสายเฮฮาสนุกสนานครับ เป็นหนึ่งในทีมของฮาร์ดบอยครับ โอ้จังหวะมาดีแต่เหมือนขาตั้งมันตกครับมีติดเกี่ยวนิดนึงหนวดหลิมๆใครเอ่ยโอ้ เหมือนจะเป็นจะบินหรือเปล่า ของจังหวะมาครับใครเอ่ยโอ้โห โดดมาเป็นจังหวะจังหวะเลยเปลี่ยนลายมาแล้ว เปลี่ยนลายมาครับเสียงหวานครับยังเลียอยู่เรื่อยๆครับ ถ้ารถยังไปได้ยังเลียคลัตช์ได้ครับไปเรื่อยๆโอ้โหหยุดเหมือนกัน แม่ โอ้ยฮาร์ดบอยทำไมใช้มือแปะต้นไม้แบบนั้น ฮาร์ดบอยเรา ชำนาญมาก เรื่องต้นไม้ โอ้ยมาดูสองจังหวะทางนี้ไปแล้วโอ้โห โอ้ยมาทางนี้คันรถสุด แม่คันเร่งหนักๆคันเร่งหนักๆมาวางรถ โอ้โหเปิดไฟมาไกลๆเหมือนจะเห็นลายเหมือนจะเห็นลาย อือหือตะกองกันอยู่ตรงนี้สามคัน ไปไม่เป็นเลยชุดหลังๆนี่โดนขุดด้วยนะครับแล้วก็อากาศร้อน ตัวสำคัญเลยนะ ลำดับออกตัวท้ายๆนี่มาโดนเรื่องอากาศร้อนนี่โอ้โหเหนื่อยเลยนี่นี่ครับนี่ครับโอ้โหเจ้าไม้เจ้าไม้หัวเย็นโอ้โอ้โห เจ้าไม้เจ้าไม้ หายใจก่อน หายใจไว้
ไม่ตัด ไม่ตัดพี่ไม่ตัด
ไม่ตัดอีกแล้วยังมันตัดเลย คันเร่งไม่ได้ครับอย่างนี้โอ้ย อ่ามาตรงด้วยมาตรงด้วยคันเร่งเบิ้ลตลอด โอ้โห ตรงเป๊ะ โอ้โหระเบิดฝุ่น โดโด โดโดโอ้โหทีมดารามันต้องอย่างนี้ โตโน่ดีบ้านโป่งอ้าวปะโถเอ้ยกำลังจะพากล่วงทันทีมาแล้วแรงหรือเปล่าเดี๋ยวรู้เรื่อง ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้า เลี้ยวไปแล้วไม่ตรงแล้วโอ้ยสีเสื้อแบบนี้ล้างผ่านแน่นอนโอ้โหมาลายถูกด้วย เจ็ดเจ้าเจ็ดเจ้าคันเร่งขนาดนี้โอ้โห แม่ สีเสื้อแบบนี้ดีบ้านโป่งโตโน่กลับลำไปแล้ว โอ้ยเลี้ยวไปแล้วอือหือเราก็นึกว่าจะขึ้นตรงๆเลี้ยวคัดมาแล้วจะตรงหรือจะเลี้ยวจะตรงหรือจะเลี้ยวสรุปเลี้ยวครับขึ้นมาดูเฉยๆ มาครับดูครับจะตรงหรือจะเลี้ยวครับเนินนี้ถ้าตรงๆคันเร่งดีๆไปได้โอ้โหถ้าเลี้ยวอย่างนี้ไม่ขึ้นเขาเห็นสัญญาณมือแล้วนะครับดูครับเขาจะตรงหรือเขาจะเลี้ยวครับสามร้อยเอ้าโอ้โหมือตึงใช้ได้ใช้ได้สุดยอดสุดยอด ไปล้างผ่านมาอีกคันหนึ่งใครเอ่ยโอ้ยโอ้ย คันเร่งหนักเสียวไงท้องครับโอ้ย โอ้โหโอ้โหเนี่ยดูลีลาลีลา ลีลามันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ แม่ อีกอ่ะเห็นไหมพอมีคนนำครับล้างผ่านตามกันไปแล้วแบบนี้เล่นกันเป็นทีม เรียบร้อย ไปได้ไหม ไปได้ไหมโอ้โหเลียขนาดนี้โอ้โหเลียขนาดนี้แลบลิ้นเลย เลียเก่งจริงๆสำหรับฮาร์ดบอยกลับมาที่ฮาร์ดบอย ฮาร์ดบอยลงเข็นแล้วระดับฮาร์ดบอยนี่ถ้าลงเข็นนี่ hard แน่นอน อ่าอ่า อ่าไปแล้วฮาร์ดบอยคันแรก และนี่ก็เป็นบรรยากาศ การจัดงานแข่งขันตาก เอ็นดูโร่ v สาม ครั้งนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทีมงานสตาฟและเจ้าภาพทุกท่านนะครับที่อำนวยความสะดวกให้ลงไปในพื้นที่ track การแข่งขันเพื่อพากย์และบรรยายในการแข่งขันครั้งนี้ครับ ขอบคุณนักแข่งที่ขับกันอย่างสนุกสนานและขอบคุณสปอนเซอร์ที่ช่วยสนับสนุนการเดินทางและค่าที่พักนะครับ แล้วก็มาพบกันใหม่งานแข่งขันสนุกๆแบบนี้งานถัดไปครับ สวัสดีครับ
ไม่รักไม่ชอบก็แค่บอกมา ง่ายๆสบายใจได้เลย